สวัสดีค่ะท่าน
ดีค่ะ
เห็นหนูก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะต้องมาเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารอีกแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้จะทำก้อยกุ้งจ้ะ
ก้อยกุ้งมีกุ้งนะคะก้อยกุ้งนี่คืออะไรคะ
ก็คือเครื่องจิ้มชนิดหนึ่ง
ยังไงคะท่าน
ก็ทำมาจาก กุ้งสดเอามาคั้นให้สุกด้วยน้ำมะนาว
เป็นเหมือนเป็นเครื่องจิ้มใช่ไหมคะ
เป็นเครื่องจิ้มชนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ทำจากกุ้งใช่ไหม
ทำจากกุ้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องถามถึงส่วนผสมแล้วล่ะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมจะมีสองส่วนนะจ๊ะส่วนที่เป็นอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นก้อยกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ทางนู้นจะเป็นส่วนที่เป็นน้ำพริกก้อย
ค่ะ อ๋อมีสองส่วน
สองอย่างจะทานด้วยกัน
อ๋อมีสองส่วนแล้วก็ต้องทานด้วยกันด้วยใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวจะเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีคะท่าน
ก็จะเริ่มจากส่วนที่เป็นตัวก้อยกุ้ง
ตัวก้อยกุ้งนะคะ
ค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
ก็เอามาดูนะก็จะมีกุ้ง
ค่ะ
ก็เป็นกุ้งนาง
ค่ะ
วิธีทำก็คือเอาไปเดี๋ยวเราก็จะปอกแล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นได้แก่
ค่ะ
มันหมู
ค่ะ
นะคะมันหมูต้มแข็ง
อืม
ก็ซอยเล็กๆนี่เอาไปลวกน้ำ
ค่ะ
หนังหมู
ค่ะ
ต้มให้สุกแล้วก็หั่นเล็กๆขยำกับน้ำมะนาวให้มันขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลวกอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
แล้วมีไข่
ไข่ฝอย
อ๋อ
สำหรับโรยหน้า
อ๋อไว้โรยหน้าใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีผักชีโรยหน้า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผัก
ค่ะ
ที่ไว้รับประทานกับตัว ก้อยกุ้งตัวนี้
ตัวก้อยกุ้งตัวนี้นะคะงั้นเดี๋ยวคง
ทีนี้นอกจากนั้นก็จะมีของซอยนะคะมีสองชนิดคือ
ค่ะ
อันนี้เป็นใบมะกรูดซอย
อืม
ใช้ผสมเป็นเครื่องปรุงนะคะพวกนี้จะเป็นเครื่องดับคาว
อ๋อใบมะกรูดใช่ไหมคะช่วยดับคาวด้วย
ใบมะกรูดซอยแล้วก็ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยสองอย่างนี้คือดับคาวเพราะว่ากุ้งนี่เราต้องมาขยำกับมะนาวใช่ไหมคะให้สุกก็จะใช้สองตัวนี้เป็นตัวดับคาวงั้นอันนี้เป็นส่วนของตัว
ดับคาว
ก้อยใช่ไหมคะ
ค่ะตัวส่วนของก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำนะคะเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้แล้วก็พอทำเสร็จตรงนี้แล้วเราถึงจะไปทำน้ำพริกก้อย
ทำตรงนี้ก่อน ค่ะ งั้นเดี๋ยวลงมือเลยไหมคะ
เดี๋ยวลงมือได้เลยนะคะ
เริ่มจากอะไรก่อนคะ
เริ่มจากเตรียมกุ้ง
เตรียมกุ้ง
กุ้งนี่เราก็จะแยกมันออกมา
ค่ะทำไมต้องแยกมันออกมาด้วยคะ
มันเดี๋ยวเราจะไปใส่ในน้ำพริกกุ้ง
อ๋อ
ในน้ำพริกก้อย
ค่ะเอามันไปใส่ในตัวน้ำพริกนะคะอ๋อ
ตัวน้ำพริกก้อย ก็จะเราก็จะแยกมันจากหัวออกมา
ค่ะ มีวิธีการขั้นตอนในการแยกมันอะไรพิเศษไหมคะ
ก็แกะตรงหัวนี่ออกนะคะแล้วก็จะเห็นมันกุ้งก็รีดใส่ถ้วยไว้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ส่วนตัวก็ปอกเปลือกให้หมด
ค่ะ
เอาชักเส้นหลังออก แล้วก็ทุบ
ค่ะ อ๋อต้องมีการชักเส้นหลังออกด้วย
เพราะว่าตรงนั้นจะมีขี้ดำๆอยู่
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะมี
ค่ะ
มันกุ้งเราก็ต้องไปเคี่ยวให้มันสุกเป็นรวนให้สุก
อืมที่เป็นส่วนของในตัวน้ำพริกใช่ไหมคะ ตัวน้ำจิ้มใช่ไหมคะตัวมัน
ตัวมันตรงนั้นค่ะ
เป็นกุ้งที่ตัวใหญ่มาก
ต้องใช้กุ้งตัวใหญ่เนื้อ
<laughs> ค่ะ
ถึงจะแน่นดีเดี๋ยวเสร็จแล้วเมื่อเราเอาไปขยำจนสุกแล้วคั้นน้ำเสอออกมาแล้วตัวที่เป็นเนื้อกุ้งเปล่าๆเราก็จะนำไปฉีก
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเล็กๆสำหรับผสมในส่วนผสมของ
อ๋อ
ก้อยกุ้ง
ถ้าไม่ใช้กุ้งตัวใหญ่นี่เป็นกุ้งตัวเล็กได้ไหมคะ
ก็ได้แต่เนื้อจะไม่แน่นเท่า
ก็อาจจะต้องใช้กุ้งตัวเล็กหลายตัว นิดหนึ่งใช่ไหมคะแต่ควรจะเป็นตัวใหญ่
เป็นกุ้งนางหรือกุ้งก้ามกรามเพราะว่าเนื้อจะแน่นกว่ากุ้งชนิดอื่น
อืมกุ้งนางหรือกุ้งก้ามกราม อืมกุ้งนางหรือกุ้งก้ามกรามนะคะอันนี้คือกำลังรีด
อันนี้เรารีดมัน
มันอยู่นะคะ
ออกมาไว้
อืม
ถ้าเป็นฤดูที่กุ้งเขามีมันเยอะเขาก็จะสีแดงสวยแบบนี้
ค่ะ อ๋อ อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
รีดมันแล้วแล้วก็มีตัวเนื้อกุ้งแล้วด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเนื้อกุ้งเดี๋ยวเราก็จะไปขยำ
ค่ะ
กับน้ำมะนาวให้สุก
อืม งั้นอันนี้คือ ตรงนี้คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว จะต้องให้เขาไปปรุงส่วนอื่นต่อ
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะท่าน
เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำพริกก้อย
น้ำพริกก้อยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้เลยค่ะ น้ำพริกก้อยนะคะเริ่มจากอะไรคะ
ก็จะมี กุ้ง
ค่ะกุ้ง
ถั่ว
ค่ะ
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานะคะ
เดี๋ยวเราตำรวมกันถั่วใส่ไปเลย
อ๋อเริ่มจากถั่วก่อนใช่ไหมคะ ใส่เยอะไหมคะ
ประมาณช้อนหนึ่งเนี่ยค่ะ
ช้อนหนึ่งนะคะ
โดยประมาณ แล้วก็เอากุ้งใส่ทีนี้
ต่อไปก็เอากุ้งใส่นะคะ
แล้วก็โขลกให้แหลกเลยทีนี้สองอย่าง ทีนี้ก็แหลกแล้วก็ใส่น้ำพริกเผา
ใส่เยอะไหมคะน้ำพริกเผา
ก็ประมาณค่ะประมาณช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งเหมือนกัน
โขลกให้เข้ากัน
ตัวหลักๆของน้ำพริกนี่คือน้ำพริกเผาเลยใช่ไหมคะ นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนปรุงรส
ค่ะ เป็นรสชาติ
อืม
ปรุงให้เข้มข้นเพราะตรงตัว ก้อยกุ้งนั้นจะไม่มีรสชาติ
อ๋อ
ก็จะอยู่ตรงนี้ จะมีรสชาติแค่รสของกุ้งอะไรพวกนี้เอง
ค่ะ ต่อไปใส่อะไรต่อไปคะท่าน
ก็จะใส่น้ำตาลหม้อ
น้ำตาลหม้อน้ำตาลหม้อนี่คือน้ำตาลทั่วไปหรือเปล่าคะ
ก็คือน้ำตาลที่ทำมาจากมะพร้าวแล้วก็เอาไปเคี่ยวแล้วก็ใส่ในหม้อเราจะเรียกว่าน้ำตาลหม้อ
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆแล้วทำมาจากมะพร้าวนั่นเองเพราะว่าถ้าเป็นสมัยของต้องนะคะก็จะใช้น้ำตาลทรายแบบว่าเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติจะเหมือนกันไหมคะ
มะพร้าวค่ะ ไม่เหมือนค่ะน้ำตาลทรายทำจากอ้อยอันนี้ทำจากต้นมะพร้าวจะมี
อืม อืม
รสหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมของมะพร้าว
อืมก็คือต้องใช้น้ำตาลหม้อเนี่ยดีที่สุดนะคะ
จะหอม
ค่ะ
พอนี้ก็ โขลกให้เข้ากันจากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงรสก็ต่อไปก็จะใส่ น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนะคะใส่เยอะไหมคะ
ก็จะใส่พอๆกับความเค็มอะค่ะพอๆกับน้ำปลาประมาณ 2ช้อนเล็กๆแบบนี้
อืม ประมาณช้อน
ก็จะเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ถ้าชอบให้มีรสหวานแหละให้รสเปรี้ยวแหลมๆ
ค่ะ
เอาน้ำปลาอีกหน่อย ก็จะใส่น้ำมะนาวด้วย
อ๋อเพื่อให้รสเปรี้ยวมัน
มันจะแหลมขึ้นเพราะเปรี้ยว
แหลมขึ้นมาชัดขึ้นมาใช่ไหมคะ
มะขามกับเปรี้ยวน้ำมะนาวไม่เหมือนกัน
อืม
น้ำมะนาวนิดหน่อยพอแล้วค่ะ ก็ให้เข้ากันก่อน
โขลกเข้าด้วยกันนะคะ
ทีนี้เอาน้ำสะเอะมา
น้ำสะเอะ
อ๋อน้ำสะเอะนี้ค่ะมันกุ้งน้ำสะเอะอยู่นี่ค่ะเอาน้ำสะเอะใส่เอามันกุ้งมา
น้ำสะเอะอย่างที่บอกว่าเราคั้นมาจากกุ้งใช่ไหมคะ
กุ้งคั้นมาจากกุ้งตะกี้ที่ข้างบน
ค่ะ
ใส่น้ำสะเอะตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่มันกุ้ง
น้ำสะเอะนี่ใส่อ๋อก็ใส่หมดเลยใช่ไหมที่เราคั้นมา
ใส่ให้หมดเลย ค่ะ เพราะตัวนี้จะเป็นความหวานจากกุ้ง ใส่มันกุ้ง
นี่ก็จะเป็นมันกุ้งซึ่งมันกุ้งเนี่ยเราก็จะไปเคี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
เคี่ยวแล้วให้สุก
อืม
ใส่ได้เลย
ก็โขลกเข้าด้วยกันเลย
สุดท้ายก็ใส่ มะพร้าวคั้นเป็นหัวกะทิ
อืม
เคี่ยวให้แตกมันใส่เล็กน้อย หัวกะทิก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมดเอาแค่มัน เหลว
หัวกะทินี่จะช่วยในส่วนอะไรเหรอคะ
ให้มีความมัน
เพิ่มความมัน
แล้วก็ช่วยให้ น้ำพริกมีความเข้มข้นตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้น้ำพริกเหลวๆแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทานกับ ก้อยกุ้ง
นี่คือตัวน้ำพริกนั่นเอง
อันนี้น้ำพริกก้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป
ผสมกับตัว
ผสมกับตัวก้อยกุ้ง
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเลยค่ะ